One, two, three, let's go!
โอ้ยเหี้ย
ข้างหลังตรงนี้
พี่ว่านได้ยินเสียงหนูปะ
ตรงไหนวะ
Watch out!
อะไรนะคะนี่
ได้ยินเสียงหนูไหม
อืม
นี่เพิ่งได้ยิน
เออ
พี่ว่านมีคนเหรอ
จ้ะพี่โดนยิงหลังเกียแต่ว่ามันตายแล้วแหละ
ไม่รู้
Watch out! Watch out!
เจอละ อุ๊ยสองตัวนี่หว่า
ยัง
ตายแล้วแต่ว่ามันยังมีอีกเหรอ
มีตัวอยู่หน้าพี่ตัวหนึ่ง ดีได้ ตรงไหนอ่ะ
บ้าน
Marked a location.
สองตัว
มีคนข้างในอ่ะ
ป้าดุจัง เลย
Watch out!
ตรงไหนตรงทามเหรอ ไอ้ตัวไก่เนี่ยมันเคาะพี่มา สวย
ตรงห้องน้ำตายเลย
กำลังจะขี่ไม้ดิ พี่มาแล้วน้อง
หลังหิน อุ้ยนอนอยู่ ทามนอนอยู่
Watch out!
โอ้ย
ข้างทาง
กูโดนตัวหลอย ฝั่งพี่อะศพพี่
<laughs>
จะขี่ไปให้คนยิงอยู่ไหนดีนะ
แค่ดอกนี้เหรอใช่ไหม
มี
เอ้ยเจอคนไม่บอกเลยว่าเฮ้ย จะได้ช่วยกันยิงไง คุณเล่นยิงคนเดียวอย่างนี้ใครจะอยากเล่นกับคุณนะ
Watch out!
อยู่แล้ว
Help! Watch out!
โอ้ย สวย
ไม่เป็นไร
<laughs>
ขอหลังคาละกัน มี เอาอะไรมาโหด ไม่โหด ยิงใครไม่ตายช่วงเนี้ย สวยครับ สวย ฮะ
อ่ะ
อ้าว
อ่านหนังสือวันละคำ สะกดคำไง
Watch out! Help!
ใช้ชีวิตจริงๆด้วยอยู่หลังก้อนหิน
Watch out!
หลังก้อนหิน สวยครับ
หลังก้อนหินร่วงเหรอ
ขาสะโคบโอ้
หนูฝากเก็บ
มีตัว
เรดดอทหน่อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมด
สวย
ทางไหน ขวาขวาขวาโอเค ทางนี้ปะ
ขัวขัว
โอ้ยนั่นไงมันวิ่งอยู่มันสตีดสตีด ไอ หลังหลัง
มันอยู่ทางไหนพี่วาน
เกาะจะแตกอ่ะ อยู่บ้านชุบ
Marked a location.
โอเค
Marked a location.
โอ้ยตรงไหนอีกวะเนี่ย
โอ้มันจะตายนะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ค่อยละเจ้ามาไง เจ้าหูปะ เจ้าโอเคกันปะ ไปข้างหน้า
อยู่เนินหน้าพี่ว่าน
Watch out!
ใช่ใช่
หนูไฟหนูไฟ พี่ว่านใจะเย็นหนูไฟหนูไฟพี่ เกือบนะ
โอ้ย นี่ไงมี M4 มี
อุ้ยอุ้ยมันนอนอยู่พี่ว่าน
เฮ้ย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 ตรงไหน อันนี้อย่าลากอันนี้
ข้างล่างเนี่ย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 พี่ว่านหน้าหนูเลยหน้าหนูเนี่ย
Watch out!
ชิบหายละ ตรงไหนนะ
หน้าข้างหน้าเลยเนี่ยใช่เลย อยู่ข้างบนพี่ว่าน
Watch out!
โอเคจ้ะ
Marked a location.
โอเค โอเค
Thank you.
เราเจ้าอยู่ไหนเอา ไอ
Marked a location.
เดี๋ยวสมองให้แป๊บนึง
<laughs>
เดี๋ยว โอเค
Thank you.
โอ๊ยขำว่ะ ดูให้อยู่ดูให้อยู่ <laughs> ไม่มีเกาะ ดูเกาะก่อน มันเงียบไปแล้วอ่ะ
ไอตัวหลังอ่ะ
Help!
เอ้ยรอบ ตรงนั้น อะ
Watch out!
สวย
Watch out!
ใกล้ๆน็อกเลยไกล
ทำไมมันไม่เดินวะ
ๆน็อกน็อกแล้วน็อกแล้ว
แปลกๆ
พี่ว่านอยู่ไหนวะ
เกิดทันอยู่เอ้ยไม่ทันแล้ว
หนูยีขนาดนั้นพี่ว่านก็ไม่เรียกหนูนะ
ไม่ทัน
Watch out!
เอ้ย งานมัน
อ๋อเจอละ
งานไหน
สวยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์ ตั้งหลัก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 
Watch out!
อุ้ยโบดี้
Watch out! Help!
สวย